นี่ก็คือกิจกรรมจากทางคณะมนุษยศาสตร์นะครับที่ได้มีการประกาศผลการตัดสินในรอบสุดท้ายมากับการประกวดออกแบบแผนท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนภายใต้โครงการส่งเสริมศักยภาพทางด้านภาษาและวัฒนธรรมกิจกรรมตะลุยอาเซียนตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ถือได้ว่าผลการตัดสินรอบสุดท้ายก็ได้รับรางวัลทีมละ สี่หมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับโดยทีมที่ผมจะพาไปติดตามฟังเสียงสัมภาษณ์วันนี้นะครับก็เป็นทีมท่องเที่ยวเมืองลาวสัมผัสวิถีชีวิตเสน่ห์วัฒนธรรมนะครับมีนายกิติคุณปิติจะนะครับนิสิตปีสี่หลักสูตรสสบภาษาฝรั่งเศสนะครับนายรณกรบัวทิพย์ปีสี่เหมือนกันนะครับนางสาวจารุวรรณปานสุนทรและนางสาวณัฐการการภักดีนิสิตปีสี่หลักสูตรสสบภาษาฝรั่งเศสนะครับทั้งหมดก็เป็นสมาชิกของทีมนี้เดี๋ยวไปฟังตัวแทนกันนะครับคุณผู้ฟังกับนิสิตที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวของความสนใจตรงนี้แล้วก็เรื่องของการประกวดด้วยครับ
สวัสดีครับ ผม นายเกียรติคุณ ปิติจะ ว่าที่พี่บัณฑิตสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสครับ เนื่องจากประเทศฝรั่งเศสมีสิ่งที่น่าสนใจในหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านการศึกษา การท่องเที่ยว อาหาร เครื่องแต่งกาย ศิลปะแฟชั่น และสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ครับ จึงเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเรียนที่สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ครับ เนื่องจากสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส มีการเปิดการเรียนการสอนทางด้านภาษาฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง ผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าทางสาขามีกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการส่งเสริมให้นิสิตได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ และพอได้เข้ามาเรียนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เพราะทางสาขามีกิจกรรม มีการจัดอบรมต่างๆ มีพานิสิตในสาขาไปทัศนศึกษา ณ สถานประกอบการที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพของนิสิตได้ดีทีเดียวเลยครับ ที่มาของชื่อทีมท่องเที่ยวเมืองลาว สัมผัสวิถีชีวิต เสน่ห์วัฒนธรรม เนื่องด้วยคณะมนุษยศาสตร์ มีการกำหนดยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์การพัฒนาด้านการผลิตบัณฑิต เพื่อให้นิสิตมีคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของทางคณะ คือ พหุภาษา รู้คุณค่าวัฒนธรรมท้องถิ่น และเพื่อให้นิสิตได้มีโอกาสเปิดโลกทัศน์ และฝึกประสบการณ์ในการเพิ่มพูนทักษะการวางแผน การจัดการข้อมูล การปรับตัว และการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนั้น กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกแบบแผนการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยเลือกสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นจุดหมายปลายทางของโครงการนี้ เนื่องจากเป็นประเทศที่มีความน่าสนใจในหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต ภาษา สถาปัตยกรรม รวมถึงธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ แต่ขณะเดียวกัน สปป.ลาว ก็กำลังก้าวสู่ความเจริญอย่างรวดเร็วและเป็นสิ่งที่น่าติดตามครับ ตอนแรกนะครับที่ได้เห็นทางคณะโพสต์การแข่งขันโครงการในครั้งนี้ ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆครับ แต่ตอนนั้นคิดว่าเราจะลงแข่งขันได้หรือไม่ เพราะเป็นนิสิตชั้นปีที่สี่ ซึ่งกำลังฝึกงานและกำลังจะสำเร็จการศึกษา แต่ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาของผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ซอทองบรรจงสวัสดิ์ ที่ได้แจ้งผ่านในไลน์กลุ่มว่า ครูทราบจากรองวิชาการว่าปีสี่สามารถร่วมแข่งขันได้ แต่ตอนนี้หลายคนพอมีประสบการณ์จากการฝึกงานแล้วอาจจะลองประกวดดูนะคะ ทำให้ผมกับเพื่อนๆในทีม ซึ่งมีหยก ต้า เมย์ สนใจและเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนั้นเลยครับ พอถึงวันที่ประกาศผลรอบแรก พวกเราดีใจมากๆครับ มาก่อนวันสัมภาษณ์ผู้ที่ผ่านรอบแรก พวกเราได้รับข้อความจากอาจารย์ที่ปรึกษาว่า ขอให้โชคดีค่ะ บอกเพื่อนๆ ทำตัวให้สบายๆ แต่มีความเป็นมืออาชีพ มีประสบการณ์จากการทำงานจริง และมีความมั่นใจ ทำให้พวกเรามีกำลังใจและทำได้ดีในวันสัมภาษณ์ครับ และในวันปฐมนิเทศ กลุ่มที่ผ่านรอบที่สองทั้งสามกลุ่ม ก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงศกรเมธีธรรม รองคณบดีฝ่ายวิชาการและกิจการต่างประเทศว่า ต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรในการเดินทางไปต่างประเทศ ทำให้กลุ่มของพวกเรามีความมั่นใจในการเตรียมตัวมากขึ้นครับ ขั้นตอนหลังจากนี้พอได้รับรางวัลแล้ว ทางทีมของพวกเราได้ทำการจองสถานที่พัก ซื้อประกันเดินทางต่างประเทศ และที่สำคัญได้มาคุยกันถึงคอนเทนต์ที่เราจะทำและเผยแพร่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบไหน แนวทางไหน และช่องทางการเผยแพร่ครับ สิ่งที่ทีมของเราตั้งใจเอาไว้สำหรับการเดินทางครั้งนี้ คือการนำความสามารถที่ตนเองมีอยู่ มาแก้ไขปัญหาการวางแผน เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์สู่ประสบการณ์ที่พวกเราไม่เคยได้ลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้าน การสืบค้นข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว การคำนวณรายจ่ายไว้ล่วงหน้า หรือการเผชิญปัญหาตรงหน้า นอกเหนือไปจากการเปิดโลกทัศน์แล้ว ยังสามารถเป็นบัณฑิตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม หรือการเป็นพลเมืองของอาเซียนให้มีคุณภาพ การมีปฏิสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่น เช่น เคารพต่อวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกัน หรือแม้แต่เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ความที่เป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม กลุ่มของพวกเราพร้อมแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่เลือกเดินทางไปสปป.ลาว การวางแผนการเดินทางที่มีงบประมาณอย่างจำกัด การปรับตัวให้เข้ากับสังคม รวมถึงการแก้ปัญหาตรงหน้า ยิ่งกว่านั้น เราต้องการที่จะเผยแพร่แง่มุมที่เป็นประโยชน์หรือคุณค่าของประเทศเพื่อนบ้าน โดยคาดว่าจะได้พบแง่มุมที่แปลกใหม่จากการเดินทาง และการถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านให้ผู้อื่นได้รับทราบครับ อยากฝากถึงน้องๆ ที่กำลังตัดสินใจเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่นะครับ เหตุผลที่น้องๆ ควรเลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่พูดกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นภาษาที่ใช้สำหรับการเดินทางไปยังกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสอีกด้วย ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ใช้ในวงการศิลปะ แฟชั่น และกฎหมาย ยังเป็นภาษาที่ไพเราะและโรแมนติกด้วยครับ พี่ขอเชิญชวนน้องๆ ที่สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส มาเป็นครอบครัวภาษาฝรั่งเศสที่มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยกันนะครับ เนื่องจากคณาจารย์ภายในสาขาวิชา มีความน่ารัก มีความเอาใจใส่นิสิตเป็นอย่างดี และสนับสนุนนิสิตในทุกๆด้านครับ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประกวดในโครงการนี้นะครับ พี่อยากแนะนำว่าอยากให้น้องๆ ศึกษาวัตถุประสงค์ของโครงการว่าเป็นอย่างไร ศึกษาความเป็นไปได้ของสถานที่นั้นๆที่เราจะไป และที่สำคัญ วางแผนและคาดการณ์งบประมาณที่ได้รับว่าเราจะใช้อย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุด และได้ประโยชน์กลับมาครับ และที่สำคัญ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ถือว่ามีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนให้กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนอีกด้วย สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา ทำให้นิสิตได้พัฒนาตนเอง ได้ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีม ขอขอบคุณครับ